เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา มึงก็เอาสปอนเซอร์มากิน
อ้าว
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา หันหลังให้อย่างงี้กินอย่างงี้กระจำ
กินอะไรอยู่
เขากินสปอนเซอร์ไง
อ้าว
แต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์
แต่กินอะไรอยู่
สปอนเซอร์
แต่เขา
ไม่ใช่สปอนเซอร์
อ่ะกูหันหลังกินก็ได้
มึงนี่นะ ตั้งแต่มีชื่อมีเสียงเข้าร้านกาแฟมีคนขอถ่ายรูปมึงนี่ออกกล้องตลอดนะ ไม่มีไมค์ไม่อยากไมค์ก็ไม่มี
มีบ้างมีบ้าง มีบ้างมีบ้าง
ก็อยากจะออกกล้องออกอะไรทำไมมันยังไง
ล่าสุดว่ามั้ยเนี่ย จะจ้างเป็นผู้จัดการส่วนตัวหน่อย
เจ๊ ธรรมดาจริงเลย
จัดคิวงาน
แต่คิวงานเหรอวันนี้ไม่ใช่จัดคิวงานมาให้ผมครับ
ฮะ
ผมมาอยู่ที่พุทธมณฑลสายอะไรวะ3หรือ4วะ
สี่
สาย4มาอยู่กับอีกหนึ่งตัวแทนจำหน่าย
ฮะ
โช้คอัพ เขาเรียกว่าถูกและดีไม่ได้มีที่ฟุตแลนด์อย่างเดียว
มีที่ไหน
มีที่ MIYAMOTO ด้วย
นี่
นี่ฮะ
หวานเจี๊ยบ
MIYAMOTO ก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับเราเดินทางกันไปหลากหลาย จังหวัดละ
หลายที่เลย
ปริมณฑลต่างจังหวัดแล้วก็ไปมาแล้ววันนี้เราอยู่ใกล้กรุงเทพมาหน่อยเรียกว่าปริมณฑลป่ะตรงนี้กรุงเทพอยู่ป่ะ
กรุงเทพ
ตรงนี้กรุงเทพอยู่
กรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพอยู่ เราก็พาท่านมาอยู่ที่ร้านสตางค์ ล้อโต กูก็ไม่เห็นโตสักคันเลย
มีโตอยู
แต่อยาก่รู้ว่าชื่อนี้เข้ามาได้ยังไงเป็นชื่อที่แปลกนะ
อ่า
ผลสตางค์ล้อซิ่งอะไรอย่างงี้นะแต่นี่สตางค์ล้อโตก็เป็นอีกหนึ่งผู้แทนจำหน่ายโช้คอัพ
อ่า
MIYAMOTO
ครับ
ท่านผู้ชมก็รู้สเปคกันอยู่แล้ว standard
ใช่ ใช่
เตี้ย2 สูง2
ใช่ โอ้จำได้ขึ้นใจอ่ะบอกเลย
เนี่ยเตี้ย2สูง2 MIYAMOTO ต้องเข้าแล้วงานนี้ต้องมาสตางค์แบบเกียว
อ่า <laughs> แต่ทุกอย่างเนี่ยแฝงตลอดเลยเนี่ย
มันต้องมีกันบ้าง
เหรอ
ต้องมีกันบ้างอ่ะเดี๋ยวไปหาพี่เขาเลยดีกว่าสตางค์ล้อโตใน
ไปไป
Facebook เขาเขียนอยู่ 0993549622 062 586 0534 นี่เบอร์โทรศัพท์เขาจำหน่ายล้อแม็กเนี่ยตอนเนี้ยพอกล้องมาปุ๊บพี่เช่ถ่ายละ เห็นไหมอันเนี้ยท่านผู้ชมดูนะสังเกตไหมปุ๊บพอกล้องเลี่ยงปุ๊บเช่จะหายไปท่านถามว่าพี่เช่หายไปไหนพี่เช่ไปเปิดไมค์ลูกค้าครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
ครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์
ครับ
ผมทะเลาะกับพวกมันอยู่เมื่อกี้
<laughs>
ผมเลี้ยวมาจากตรงนู้นมันสาย 3แล้วมันรถมันแปะสาย4อ่ะ
ครับ อ๋อสายสี่ไหนรถไหน
เนี่ยเห็นนะคันนี้แปะสาย4คันนี้สาย4มันนี่มัน3หรือ4
สายสามตรงนี้สายสาม
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
<laughs>
ให้ขับซ้ายมาก็3ไงพอเข้าได้มาก็4มันบอกผมอย่างงี้
อันนี้เส้นสายสามเลย
สาย3
สายสามสายสาม <laughs>
ตั้งนานก็ไม่ซัดไอชิบหายพอถ่ายรายการเอาละมีละต้องมีปัญหาละ เมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วบอกว่าที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายโช้คอัพ MIYAMOTO
ใช่ครับ
อีกหนึ่งที่ในเขตตรงนี้กรุงเทพอยู่ปะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพใช่ไหม
ครับ
ก็ขอบแล้วนะจะหลุดออกไปทาง
ครับผม จะหลุดไปทางนครปฐม
นครปฐมแล้วนครปฐมแล้วตรงนี้ใครที่อยู่สะดวกแถวนี้มารับชมสินค้ากันได้ก็อย่าเพิ่งซื้อรับชมกันก่อนเดี๋ยวผมจะขายของให้ท่านผู้ชมดูพี่แบงค์นะ
ครับ ครับครับผม
ร้านเปิดมากี่ปีละ
ร้านมาเปิดตรงนี้เข้าปีที่3นะฮะ
อะไรก่อนอันนี้เปิดที่ไหนอ่ะ
อยู่สายสี่ครับแต่ก่อนขายล้อยางอย่างเดียวอยู่ที่บ้าน
เพราะมันก็ไม่ผิดดิ
<laughs> ใช่
เพราะมันแต่ว่าสติ๊กเกอร์เก่าใส่สิ
ใช่ใช่ใช่สติ๊กเกอร์เก่า
แล้วทำไมเราเป็นคนนี้ทำไมเราไม่บอกแต่แรกกลายเป็นผิดเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อนึกว่าเส้นนี้สายสามแล้วก็ผมอยู่สายสี่
เมื่อก่อนอยู่ที่บ้าน
ครับอยู่ที่บ้าน
ซื้อขายล้อ
ครับซื้อขายล้อยางอย่างเดียว
ขายที่บงขายที่บ้านแล้วมัน
ครับ
กระแสดี
ใช่ครับ
ก็เลยเปิดร้านดีกว่า
ครับมาเปิดร้าน
เปิดร้านคำถามต่อมาธรรมดาร้านล้อแม็กสไตล์วัยรุ่นแบบนี้
ครับ
มันต้องลงท้ายเขาว่าซิ่ง ทำไมมันต้องเป็นสตางค์ล้อโตแล้วก็ชื่อแบงค์มันจะเกี่ยวอะไรกับสตางค์เลยอ่ะ
ซิ่ง <laughs> ผมชื่อลูกชายคนแรกชื่อสตังค์
อ๋อเอาชื่อลูกชายมาตั้ง
ชื่อลูกชาย
ลูก น้องสตางค์
ครับผม
แล้วล้อโต
ก็ตอนนั้นขายล้ออย่างเดียว นั้นขายล้ออย่างเดียวก็ จะเอาสตังค์ล้อแม็กมันเยอะแล้วแม็กมันเยอะ
แม็กซิ่ง
แม็กซิ่งมันเยอะ
แบงค์ล้อซิ่งก็ไม่ได้อีกเยอะ
<laughs> มันเยอะมันเยอะล้อซิ่งเยอะก็เลยเอาเป็นสตังค์ล้อโตแทนก็
คนก็นึกว่าออฟโรดเปล่าล้อโต
<laughs> ไม่ครับไม่
ก็เป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นกิมมิคกันไปเปิดกันมาก็มีผมเห็นนะตั้งแต่ก่อนเราถ่ายทำเนี่ยก็มีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเยอะแยะ
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้เขาแก๊งอะไร
ผมเป็นรถพยาบาล ambulance ของเอกชน
standby แยกนี้
ครับ
อ๋อหรือเขารู้ว่าเชษป่วยหรืออะไร
<laughs>
เขาจะมารับไอ้เชษไปแล้ว
เขาใส่ โช้คด้วย
พูดไปเล่น
จริงคันนี้ใส่หน้าหลังเลย
หน้าหลังเลยเหรออันนี้
รถตู้ใช่ครับ
เป็นเดิมหรือว่าเป็นยกสูง
อันนี้เป็นโหลดลงฮะโหลดจากเดิมลงมา
เหนือเตี้ยเตี้ย โอ้พยาบาลใส่ซิ่งซะด้วย
ใช่
แต่อันนี้เรื่องจริง
ใช้ความเร็ว
มันมีคนชอบถามผมว่ารถพยาบาลที่แบบเตี้ยๆอย่างเงี้ยหนึ่งคือพวกนี้เป็นรถของเขาเอง
อ่า รถเขาเองครับ
รถเขาเองนะครับรถเขาเองเพราะฉะนั้นเขาก็ทำตามที่เขาชอบแต่พอเตี้ยเนี่ยบางคนก็ถามผมเยอะ
ครับ ใช่ครับ
คนเจ็บคนป่วยนอนข้างหลังเด้งไหมอันนี้ยังไม่ตอบเดี๋ยวได้รู้กัน
ครับ
คราวนี้ก็เข้ามามีล้อมงล้อแม็กยางเยิงอะไรจำหน่ายมาอยู่ในนี้
ครับครับมีครับ
ตรงนี้ก็มีเชลฟ์ให้เลือกกันเลย
ครับ
อธิบายผมหน่อย
ครับพี่
มันมีกี่ตัวเอาเริ่มไปทางซ้ายนี่ก่อน
อันนี้เป็นพวก ดีแม็กโหลดสองโหลดหนึ่ง มีโหลดสองโหลดหนึ่ง standard แล้ววีโก้โหลดหนึ่งแล้วก็ข้างหลังมี หลายขนาดพี่โหลดตั้งแต่1 นิ้วยัน6 นิ้ว
โหลด6 นิ้วโหลด 6 นิ้วตัวไหนอะ
ใช่ 6 นิ้วจะเป็นตัวสั้นพี่ผมว่าจะดัด3รองกล่อง
เหรอ อ๋
จะเป็นตัวสั้นลง จะเป็นสั้นลงจะเหลือ
อ 6 นิ้วนี่แตะยางเลยป่ะ
6 นิ้วก็ใช่เหลือช่วงเด้งแค่นิ้วเดียวอ่ะ ใช่ช่วงจำแค่นิ้วเดียวใช่ครับ
เตี้ยเลยเตี้ยเลย ก็มีให้เลือกหลายสเปคสำหรับคนที่อยากซิ่งจ๋า
ใช่ครับ
ชีวิตรันทดกันสักนิดนึงพูดกันตามตรงนะมันก็เตี้ยถูกไหมคือง่ายๆว่า Miyamoto มีให้ตอบโจทย์ให้ท่านหมด
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
จะ standard จะเตี้ยนิดนึงจะซิ่งเลยหรือจะแต่งจ๋า
ใช่ครับ
ก็มีให้เลือกหมดมีทุกที่มีบริการ
มีจะมีพวกหนักไปทางพวกดีแม็กพวกเนี้ยโตต้าพวกเนี้ย
รีโว
รีโว
รีโววีโก้
ใช่
All New
รถตลาดเลยใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า ไอเช่ขับฟอร์ดมา สั่งให้ได้ไหม
ฟอร์ด ฟอร์ดบางตัวตัวเก่าจะมีห้องหน้าครับ ห้องหลังมันก็ใส่กับของพวกนี้ได้ แปลงบูทนิดหน่อย
สรุปได้ว่าทั้งหมดนี้ใครที่มาจัดทรงจัดเซิงก็ 4,500 บาท
ครับผม
ยังไม่รวมค่าดัดแหนบ
ครับผม
ค่าดัดแหนบเป็นกี่บาท
1,200ห้องหลัง1,200
5,700 5,700ตั้งศูนย์อีก
ครับ ครับผม
500ก็เท่าไหร่ 6,200
ครับโดยประมาณ
6,200โดยประมาณถูก คุณภาพเป็นหมื่นท่านได้เป็นหมื่นอะ
ใช่
แล้วก็ท่านเสียสตางค์แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่าอยู่แล้วใครที่สนใจก็จองคิวกันก่อนใช่ไหม
จองคิวก็ได้หรือถ้าจะเข้ามาเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นใช่
จองคิวดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมันต่อคิววันนั้นชนกัน 4-5 คิวก็เรียบร้อยเลยบันเทิง
ใช่ก็ต่อคิว ใช่ วันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะเสาร์อาทิตย์เป็น10มาจะรอเยอะ
ขายเอาขายดีสุดเลยวันนึงกี่คันโชค
10 กว่า10 กว่าคัน
ไอ้ตูนโชควัน10 คัน
10 กว่าคันครับ
แล้ว service กันยังไงวะเนี่ยก็เต็มตรงเนี้ยนะ
แล้วต่อคิวกันเข้ามาเลยเนี่ยเรียงกันเต็มหมด
ช่างมีกี่คน
ช่างมี2 คน
โอ้โห10 คัน2 คนเลิกงานช่างแม่งเบอร์นั่งคุยกับต้นไม้อะ
เย็นเลย ตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะ
นั่งคุยกิ้งกับพื้นอะ
ครับครับ
นั่งกูว่าแล้วช่างต้องเนี่ยแงะกระเบื้องกันแล้วใช่ไหมช่างอะแงะไปเรื่อย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็นัดคิวกันดีกว่า
ครับผม
ก็ทำอะไรว่ายังไงแบบไหนเขาได้เตรียมอุปกรณ์ไว้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับแล้วยิ่งรุ่นแปลกๆที่ไม่ใช่รถตลาดเขาได้สั่งมารอไว้
ครับ ครับ ใช่ เพราะบางทีมันอาจจะขาดบางทีโรงงานผลิตไม่ทัน
ถึงกับขั้นผลิตไม่ทันใช่ใช่
บางตัวใช่บางตัวผลิตไม่ทัน
ถึงขั้นผลิตไม่ทันเพราะฉะนั้นจองคิวกันได้จองคิวได้ที่ไหนเอาเบอร์บอกหน่อยร้านอยู่ที่ไหน
อ่าร้านผมอยู่พุทธมณฑลสาย3 ครับตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์
จ้ะ นี่ตรงข้ามเลย
อ่าเบอร์โทรติดต่อ 099-354-9622 ครับเบอร์ตรงผมเลย
ขึ้นข้างล่างให้
ครับ
Facebook
สตังค์ล้อโตครับเพ
ชื่อเดียวกันเลย
จก็สตังค์ล้อโตครับ
นี่กดไลค์กดแชร์พี่แบงค์มาเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับแล้วก็มีอะไรสอบถามเข้าไปใน inbox ได้
ได้ครับ
มีแอดมินตอบอยู่แอดมินคือเราหรือภรรยา
มีครับ แฟน <laughs> ครับ
แฟนตอบนี่แฟนเขานั่งอยู่ไม่ได้หยุดเลยนะ ไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุดพิมพ์ตอบเหรอ
นั่งบนในแบงค์ไม่ได้หยุดได้ย่อน ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะไม่มีนะ
บ่นปกติ
บอลปกติอย่าลิสู้เมียเชื่อผมสู้ไม่เจริญหรอกผมเนี่ยหมอบตลอด เอาล่ะพูดไปไม่เห็นภาพต้องไปลองกันหน่อยธรรมดาลองกระบะวันนี้จัดอะไรให้ผมบอกเซอร์ไพรส์
รถตู้พยาบาล ambulance นะ
ไอ้เชษ
นี่เลยเหรอ
เลือกที่นั่ง
เป็นการลองรถที่สบายที่สุด
ไปดูเลยไปดูเลย
พาไปดูหน่อยครับ พาไปดูหน่อย วันนี้ผมจะเอาพี่เอไปด้วยกล้องหาพี่เอด้วยเซลล์เนี่ย เดี๋ยวเอาพี่เอไปด้วย
เลือกที่นั่งเลย หนึบไม่มีโยนรถโหลดเยอะ
โหลดกี่นิ้วคันนี้
อันนี้ หน้าหลังหน้าสองหลังน่าจะมี2 นิ้วหน้า
หลัง2 นิ้ว
1 นิ้วครึ่งประมาณ
หน้านิ้วครึ่งหลัง2 นิ้ว
ครับโดย
เดี๋ยวไปดูการรถโหลดมันจะเด้งจะนิ่มขนาดไหน
ใช่ครับ
คนป่วยคนเจ็บนั่งก็จะดึงดึงดังหรือเปล่า
ไม่มีโยน
ไม่มีโยนเลยนะ
ครับ ดีกว่าถ้ารถตู้เดิมๆมันอะน้ำหนักมันเยอะ โยนคอสะพานโยก
เขามีของด้วยเขามีของด้วย
มีน็อตมีถังน็อตด้วยข้างหน้า
ฮะ
มีถังน็อตด้วยเปิด
มีถังแก๊สด้วย
ถังน็อตเลย
โอ้โหยิงกดแล้วก็แฟดเลย
มีถังน็อต
โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอันนี้ลองขับได้พี่เจ้าของไหนพี่เจ้าของพี่เจ้าของคนนี้ป่ะ
ได้
พี่เจ้าของสวัสดีครับเดี๋ยวคุยกับพี่เขาหน่อย
ครับผม
รีบเหรอ
รีบครับ
ทุกวินาทีมีค่า
ทุกวินาทีมีค่าครับผม
ก็ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายก็ต้องเขาเรียกว่าต้องขับไปส่งผู้ป่วย
ใช่ครับผม
ทุกวินาทีมันพลาดไม่ได้เลย
เสี้ยววินาที ชีพจร คนป่วยสำคัญครับผม ใช่ครับทุกลมหายใจมีค่าครับ
นี่ก็เลยต้องมีอย่างนี้
ใช่ครับผม
นิ่มไหมใส่ Miyamoto
โอ้ลูกค้าผมรับ refer คนไข้ด้วยคนไข้ก็ตอบโจทย์ว่ารถนุ่มขึ้นนิ่มขึ้นนะครับไม่เด้ง ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
ดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ ลูกค้าชอบครับพี่จะลองนอนเล่นประจำก็ได้ครับ
เอางี้เฮ้ยรถแบบนี้เนี่ยเขาสามารถเรียกได้นะสมมติท่านมีคนเจ็บคนป่วยคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายติดเตียงอยู่ที่บ้านสามารถเรียกใช้บริการได้นะอย่างนี้เรียกได้ใช่ไหม
เรียกได้ครับ
เบอร์อะไรเอาบอก
CN Ambulance ครับ 0923893124 ครับ
นี่
ครับผม
โฆษณาให้บายเพราะเดี๋ยวเรารถเขาไปลองพี่มั่นใจไหมครับผมขับคันไหนพังทุกคันนะ
ได้ครับ
พี่เคยเห็นคลิปไหมครับว่าสับสองแล้วเตียงไหลออกไปข้างนอกเคยเห็นไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ
ใช่ครับระบบปลอดภัย
ปลอดภัยนะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตไปขับเลยนะ
ได้ครับ
แล้วมัน
มิยาบิ
แล้วมันยูเทิร์นตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับผม
ได้นะ
ได้ครับ
ได้นะ
ขอ
อนุญาตไปลองนะพี่นะขอบคุณครับพี่ครับ ไปเช่ขึ้นรถ
เฮ้ย
การรีวิว ambulance กันแล้ว เฮ้ยอันนี้นิ่มกว่ารถของพี่ยอยๆอีกนะ
นิ่มกว่าเยอะเลย
นิ่มกว่าพี่ยอย
พี่เนี่ยเออว่ะข้างหลังเราไม่มีเลยอ่ะ
พี่ยอยรถ VIP นะ
เนี่ยดูดิ เฮ้ยของจริงเฮ้ยดีจริงดีจริง
จริงค่ะ
สบายแหละ นี่ไงติดบูทด้วยเป็นไง อ๋อยัง ผมชอบหัวเกียร์มากเลยอ่ะ
ของอีเวโอเนี่ย
2 2 2 2ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
มึงเหมือนมึงสนุกอะ
เฮ้ยแล้วเขาดีจริงว่ะ
เออแต่นิ่มนิ่มนิ่ม
โช้ค
นิ่ม
เลย
เขานิ่มมาก
นะไม่โยนเนาะ
นิ่มมากเลยอะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ผมขับรถพยาบาลอ่ะ ดีว่ะ
ลงคอสะพานนี่คือแบบ
เฮ้ยเบรกเบรก เฮ้ยแป้นเบรกอยู่ไหนอะ
โอ้เว้ย
นี่เหวอจริง
เช็ดกูไม่เห็นจริงๆนะ
เออนิ่มจริงว่ะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไอ้นี่กล้าใส่แล้วก็กล้าไปรับคนอ่ะ
คือข้างหลังมันไม่โยนเลยนะไม่เด้งเลยนะ
ไม่โยนเลย
ผมลองขับแบบ
ปกติมากอ่ะ
แต่คนขับอะค่ะกระตุกนิด
รถพยาบาลหน่อยปะ
อ่ะ
นึง
อันนี้ปล่อยเร็วไปที่แดกอันนี้ไม่ใช่รถพยาบาลที่รถแดกนะ เฮ้ย นี่อันนี้ไม่ได้อวยเลย
เออ
2 2 2ครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับผู้ป่วยเจ็บครับเอาแล้วครับ แม่งนิ่มว่ะ
เออดีจริงอันนี้ยอมอันนี้ยอม
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยวขอคอสะพานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่
เออ
เฮ้ยรถดีจริงว่ะโชค
คนอะไรไม่เชื่อว่าเราเปลี่ยนนี่ข้างหน้าติดรถพยาบาล
รถพยาบาลจริงรถพยาบาลจริงมีไฟ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ลองคอสะพานหน่อยลองคอสะพานหน่อยเวลาผู้ป่วยแบบ
อันนี้ข้างหน้าคอสะพานนะ
ทิ้งระยะหน่อยทิ้งระยะหน่อย
แขนหัก
แขนหัก
กระทบกระเทือนไม่ได้ต้องใช้ความเร็วด้วยต้องรีบไปโรงพยาบาลโอ้ยพี่โก้ครับไม่ไหวแล้วครับพี่โก้ปวดแขนปวดแขน
80 80
ปวดแขน
34 80ขึ้นมาคอพานลง
โอ้ ไหนมึงลงแล้วเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยนิ่มกึบเลย
มากกว่า
นี่ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วลงแล้ว
นี่มากจริง
หายเจ็บแล้วแขนกูอะ
<laughs> เฮ้ยดีดีดี
ไม่รู้สึกเลย
มีรถเก่งไหมคะโชคเนี่ย
ดีดี เฮ้ยนิ่มจัดเลยอ่ะเข้าใจแล้วมันไม่ได้เด้งนะครับ
ดีเลยอะ
ค่ะ
เปลี่ยนภาพลักษณ์รถพยาบาลกันหน่อย
ใช่
ก็ใครที่สนใจนะครับ MIYAMOTO ก็มีตัวแทนทั่วประเทศท่านก็เข้าไปดูในเพจของ MIYAMOTO ได้นะครับว่าตัวแทนอยู่ที่ไหนหรือท่านจะ search ข้อมูลอย่างสนใจท่านอยู่แถวพุทธมณฑลก็มาที่ร้านสตางค์ล้อโตกันได้วันนี้ขอบคุณพี่เจ้าของรถพยาบาลด้วย ambulance นะครับเราจะได้จะกดไซเรนแต่เดี๋ยวจะดราม่าเดี๋ยวเป็นดราม่าก็ไม่เอาดีกว่า
อย่าเลย
วิ่งดีจริงๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเจอรถพยาบาลก็ให้ทางกันด้วยนะครับรถพยาบาลสำคัญลองคิดว่าวันหนึ่งเป็น ครอบครัวของท่าน
หรือเป็นตัวเราเอง
เป็นตัวเราเองท่านก็ถ้าท่านไม่หลบก็ผมก็ไม่รู้คนที่ไม่หลบเนี่ยไม่รู้มันคิดอะไรอยู่นะครับคือจริงๆถ้ารถพยาบาลอยู่เลนขวาแล้วท่านข้างซ้ายเลนซ้ายสุดเลนกลางไม่มีรถเลยท่านก็ต้องหลบนะครับยังไงท่านก็ต้องหลบเพราะรถพยาบาลมันเปลี่ยนเลนลำบากครับ เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ MIYAMOTO ด้วยและขอบคุณร้านสตางค์ล้อโตด้วยพี่แบงค์วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ